ก็มันใช้ เจ ซี บี ไม่ได้หรอก โอ้โห ทำไมมันลึกจังอ่ะ เฮ้ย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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนนะทำไมตรงนี้มันเขียววะ โอ้โหลึกจังอ่ะ โอ้แล้วดูบุ้งกีผมดิ โอ้มันน่าวะเนี่ย คือตอนนี้ผมกำลังใช้ใช้ใช้รถอ่าผิดวิธีนะครับผมเขาเรียกว่าอะไร ใช้งานผิดวิธีนะเอ้ยมันถูกวิธีอยู่แต่ว่า ผิดประเภทผิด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 อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะงานคืองานมันใหญ่อะแต่ว่าเราเอารถขุดเล็กมาขุดอะมัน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 ไม่ใช่อะคุณผู้ชมมันเปลืองเปล่าๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองลองลองขุดลึกๆดูดิ ว่ามันจะได้ขนาดไหน